สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พากันมาชมบอนสีสวยๆกันอีกแล้วนะคะ ยามเย็นในสวนค่ะ มีให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนต้นไหนนะคะ จดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ เดี๋ยวหนูขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ด้านบนคลิปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นมีชื่อว่าสบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้า อันนี้ก็มีแบ่งนะคะ ตอนนี้ยังมีแบ่งต้นลูกขนาด 4 นิ้วนะคะ กระถาง 4 นิ้ว อยู่ที่ราคาต้นละ 100 บาทนะคะสบายนางฟ้าเนี่ยค่ะ เวลากัดเขาก็จะกัดออกสีชมพูนะคะ อันนี้เรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์นี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ไม้ตัวนี้ก็จะกัดพื้นออกชมพูแบบนี้นะคะ ใบแข็งก้านแข็งค่ะ ไม้ตัวนี้เรืองพระนารายณ์นะคะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ดูใบล่างเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พื้นเขียวแล้วก็มีจุดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาต้นละ 80 บาทนะคะ เรืองพระนารายณ์ค่ะ อันนี้ลูกไม้ของพ่อนะคะ กำลังออกดอกอีกรอบนึงแล้วนะคะ ถ้าฝนไม่ตกน่าจะได้ผสมค่ะดอกนี้ นี่ค่ะ มุมนี้สวยมากนะคะ ก็จะมีลูกไม้นะคะกอนี้พามาชมหลายครั้งเลยนะคะ เป็นไม้เมล็ดฟอร์มกอนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแสงกัลปพฤกษ์นะคะ แสงกัลปพฤกษ์ตอนนี้ก็ยังมีแบ่งนะคะ ต้น4 นิ้วจะอยู่ที่ราคา 60 บาทนะคะ นี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ใบแข็งแล้วก็ใบใหญ่นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นยักษ์กูเปลันนะคะ เวลาโตขึ้นสวยมากนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเม็ดขึ้นบนพื้นใบนะคะ อันนี้กำลังกลางใบกันเลยนะคะนี่ นะคะ อันนี้เป็นต้นแม่ยักษ์กูเปลันนะคะ ก็จะมีต้นลูก4 นิ้วแบ่งด้วยนะคะ ต้นละ 70 บาทนะคะ ยักษ์กูเปลันค่ะ อันนี้แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรจะมีแบ่งต้น4 นิ้ว ราคา 50 บาทนะคะ แก้วมังกรค่ะ เป็นไม้ใบเปิดนะคะ อันนี้จะเป็นรหัส A55 นะคะ A55 เป็นลูกไม้สีชมพูค่ะ เอาไปต้นละต้น4 นิ้วนะคะ เอาไป 60 บาทค่ะ อันนี้ไก่แดงนะคะ ไก่แดงต้นละ 90 บาทนะคะ ไก่แดงเดี๋ยวก็จะกัดเม็ดแดงๆขึ้นมาอีกนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นสาวโพธารามนะคะ สาวโพธารามจะอยู่ที่กระถาง4 นิ้วนะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลย โตกัดขาวนะคะ ให้ไปต้นละ 40 บาทนะคะ สาวโพธาราม ไม้กัดขาวค่ะตัวนี้ สาวโพธารามนะคะ วันนี้มี4 นิ้วแบ่งนะคะ อยู่ที่ 40 บาทนะคะ กัดขาวก็จะกัดได้ทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ สาวโพธาราม อันนี้ลูกไม้รหัสงองูนะคะ งองูให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ 50 บาทนะคะ ลูกไม้รหัสงองูจะกัดออกชมพูเปิดๆแบบนี้นะคะฟอร์ม4นิ้วค่ะ หัวใจมังกรนะคะ หัวใจมังกรอันนี้กัดแดงนะคะ แดงเงาๆค่ะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ 60 บาทนะคะ หัวใจมังกรค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นไม้โทนแดงนะคะ ไม้เก่าค่ะ มีชื่อว่าเปาบุญจิ้นนะคะ เวลาโตขึ้นเนี่ยค่ะ เม็ดขาวเขาก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ บนพื้นใบ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ 90 บาทนะคะ เปาบุญจินค่ะ นี่อันนี้ก็สีสวยนะคะ มีชื่อว่าเพชรไพรินนะคะ เพชรไพริน กัดชมพูนะคะ เป็นชมพูออกพาสเทลนะคะ อันนี้คือใบล่าสุดนะคะ ก็จะเริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ อันนี้มีจำนวนหลายกระถางอยู่นะคะ ให้ไปต้นละ 60 บาท เพชรไพรินค่ะ นี่นะคะเขาจะเป็นสีแบบว่าชมพูพาสเทลค่ะ อันนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรมณีนะคะ เพชรมณีเมื่อกี้เพชรไพรินนะคะ เพชรมณีก็กัดชมพูเหมือนกัน เป็นไม้กัดสีนะคะ กัดชมพูเข้มๆนะคะ ใครสนใจนะคะ ตอนเด็กจะเป็นสีเขียวค่ะ อยู่ที่ราคา 70 บาทนะคะ เพชรมณีค่ะ อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรให้ไปอยู่ที่ราคาอันนี้ขอ 120 บาทนะคะมณีล้อมเพชรตัวนี้จะเป็นตัว original นะคะ หรือว่าตัวหน้าแดงนั่นเองนะคะ120 ค่ะ ต่อไปไม้โทนแดงกันบ้างนะคะ อันนี้มีชื่อว่าเลิศมงคลนะคะ เลิศมงคล ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 80 บาทนะคะ เลิศมงคลจะเป็นไม้แดงนะคะ ไม้ฟอร์มพุ่มไม้เขาเรียกไม้ compact นั่นเองนะคะใบจะดกๆนี่อันนี้โชคล่ำซ้ำนะคะ ใบใหม่เปิดมาสวยเลย มีความด่างมาแล้วนะคะ ขออยู่ที่ราคาต้นนี้ขอ 60 บาทนะคะ โชคล่ำซ้ำนี่อันนี้ฟอร์มใหญ่สวยเลยนะคะ มีชื่อว่าพญาโคตะบองนะคะพญาโคตะบองจะเป็นแดงเงานะคะ นี่ค่ะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 280 บาทนะคะ 280 บาทพญาโคตะบองค่ะ อ๋อลืมบอกนะคะนี่อยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ ฟอร์มพุ่มสวยๆเลยนี่ค่ะ มีต้นเดียวนะคะ แต่ว่าใบดกค่ะ เนี่ยค่ะ หัวใจมังกรเขาจะแดงแบบได้เงาเงาเลยนะคะ ตอนนี้จะมีแบ่งต้น 4 นิ้วอยู่ที่ 60 บาทนะคะ หัวใจมังกรค่ะ เนี่ยค่ะ รูปร่างหน้าตาลูกไม้ไก่ชมพูนะคะ เวลาโตเขาก็จะมีความเปิดมีความชมพูใบหยักๆแบบนี้นะคะ จะมีแบ่ง 4 นิ้วอยู่ที่ 70 บาทนะคะ ลูกไม้ไก่ชมพู อันนี้เป็นมณีเมธานะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นฟอร์มนี้เลยนะคะ 4 นิ้วนะคะ ฟอร์มนี้จะอยู่ที่ราคา 100 บาทสำหรับมณีเมธานะคะ เวลากัดเต็มที่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ อันนี้องค์หญิงทอฝันนะคะ ไม้ป้ายค่ะ ต้นละ 100 บาทนะคะ องค์หญิงทอฝันก็จะเป็นป้ายออกขาวๆแบบนี้นะคะ แต่จริงๆเวลาโตขึ้นมันจะมีขาวอมชมพูมาด้วยนะคะสันนะคะ ขุนสันอันนี้ไม้โทนแดงแล้วก็ อยู่ในตับวีรชนนะคะถ้าหนูจำไม่ผิดอยู่ในตับวีรชนนะคะตัวนี้นี่ค่ะขุนสันให้ไปต้นละ100 บาทนะคะนี่ค่ะสวยมากนะคะเม็ดเริ่มขึ้นแล้วอันนี้ยักษ์ตีเมฆนะคะเป็นไซส์4 นิ้วนะคะอยู่ที่ราคาต้นละ60 บาทนะคะยักษ์ตีเมฆค่ะ นะคะอันนี้เดินย้อนกลับมานะคะมาชมมณีเมธานะคะเวลาโตขึ้นนี่นะคะกัดชมพูได้ทั้งใบแบบนี้เลยนะคะมณีเมธาตอนเด็กก็จะเป็นสีเขียวนะคะเป็นไม้ที่โทนคล้ายๆกับม่านนางพิมพ์นะคะนี่โทนคล้ายม่านนางพิมพ์แต่ว่าไม้ตัวนี้ใบจะแข็งกว่าม่านนางพิมพ์นะคะแล้วก็กัดใบหนานะคะตอนเด็กสีเขียวถ้าม่านนางพิมพ์จะเป็นประมาณนี้ค่ะคนละแบบกันเลยนะคะม่านนางพิมพ์ก็เขียวเหมือนกันตอนเด็กนะคะพอโตกัดชมพูนะคะ ม่านนางพิมพ์ก็ยังมีแบ่งค่ะแล้วก็มณีเมธาก็จะมี4 นิ้วนะคะยังไม่กัดสีแบ่ง อันนี้ก็จะเป็นเขาสมิงนะคะเขาสมิงอันนี้สีออกเป็นส้มแดงนะคะสวยมากเขาสมิงนี่ ตอนนี้ยังมี4 นิ้วแบ่งนะคะ70 บาทเท่านั้นนะคะเขาสมิงค่ะ นี่พามาชมต้นแม่เมืองใหม่นะคะเมืองใหม่เขาจะเป็นใบกลมนะคะใบกลมๆแบ่งแข็งๆเลยนะคะแล้วก็จะมีเม็ดแดงนะคะพื้นออกแดงๆนะคะตัวนี้วันนี้มีต้นลูกมาแบ่งเดี๋ยวพาไปชมนะคะจะมีแบ่ง80 บาทนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยนี่เลยเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ใครสนใจนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะหลายๆท่านอาจจะได้ยินที่มันมาคู่กันนะคะจะเป็นเมืองใหม่กับบางใหญ่นะคะก็จะเป็นไม้ที่มักจะได้รับการพูดถึงพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวพาไปชมบางใหญ่อีกตัวหนึ่งค่ะนี่อันนี้นะคะ ชื่อว่าสองอุทยานนะคะไม้เก่าเป็นไม้กระดูกนะคะตัวนี้ไม้กระดูกก็คือเส้นใบเขาจะชัดค่ะ นี่ชายชนนะคะ กำลังสวยเลยอันนี้เป็นปันดาแม่พันธุ์นะคะชายชนอันนี้หนุมานออกศึกนะคะใกล้ๆกันหนุมานออกศึกตอนนี้มีไม้หัวแบ่ง60 บาทนะคะเผื่อใครสนใจ แดงๆแบบนี้นะคะพามาชมต้นแม่เต็มฟอร์มนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นออกโทนม่วงชมพูนะคะอันนี้ชื่อสีสองรักนะคะสีสองรัก สีสวยมากนะคะออกโทนแบบว่าหวานๆนะคะ นี่ค่ะไก่เจ้าเล่ห์นะคะใบอาจจะมอมหน่อยนะคะมันเปื้อนดินนี่ค่ะไก่เจ้าเล่ห์จะมีแบ่ง35 บาทนะคะน่าจะเป็นเม็ดออกสีแดงๆนะคะใบใหญ่มากนะคะตัวนี้ เนี่ยค่ะ พามาชมศิลาเพชรนะคะ นี่อันนี้พญาสุรเสนนะคะอันนี้ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะคะพญาสุรเสนจะมีแบ่งต้น4 นิ้วอยู่ที่50 บาทนะคะเป็นไม้ใบยาวค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้แดงทรงใบรีนะคะ องค์หญิงธัญฉัตรนะคะ ก็จะเป็นแดงข้างในค่ะ แดงเข้มเลยนะคะ ต้นละ90ค่ะ องค์หญิงธัญฉัตรนะคะ ไม้หายากค่ะตัวนี้ แล้วก็อันนี้สีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์กัดชมพูนะคะอันนี้ฟอร์มพุ่มค่ะ ใครสนใจนะคะ เป็นไม้คอมแพคฟอร์มพุ่มเตี้ยๆขออยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ สีมหาโพธิ์นี่เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้อันนี้ขอเป็นรหัส A1 นะคะ A1 จะอยู่ที่ราคาเอาไป80 บาทนะคะ80 บาท ลูกไม้รหัส A1 ค่ะ อันนี้จะเป็นเท้ามหาพลนะคะ เท้ามหาพล เป็นไม้ป้ายในตระกูลเดียวกันกับเท้าหิรัญพนาศูนย์กับเท้าจันทชนนะคะ อันนี้เท้ามหาพลก็จะป้ายออกชมพูค่ะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ เท้ามหาพลค่ะ อันนี้ลูกไม้ใบหอกนะคะ ออกสีชมพูผสมแดงนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหอกฟอร์มเตี้ยๆเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละเอาไป90 บาทนะคะ หอกเป็นหอกตัว A นะคะ หอกตัว A ค่ะ สุวรรณภูมินะคะ อันนี้จะเป็นแดงเงาๆนะคะ สุวรรณภูมิอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ ไม้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้เก่าพื้นแดงเงานะคะ แดงทั้งใบเลย อันนี้เป็นไม้ชื่อว่าทับหลวงนะคะ ทับหลวง วันนี้มีแบ่งต้นเดียวนะคะนี่ นะคะ ทับหลวงด่างสวยมากใครสนใจนะคะ อันนี้ไม่ค่อยมีจำนวนน่าจะเป็นไม้ใหม่นะคะ ขออยู่ที่ราคา300 บาทนะคะ ทับหลวงนี่ค่ะ ใบหนาอยู่นะคะ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ ทรงใบคล้ายๆดารานพรัตน์เลย แต่เป็นลูกไม้นะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไปต้นละ80 บาทนะคะ ขอเป็นรหัสตัว B ค่ะ B80 นะคะ นี่อันนี้มีแบ่งอยู่2ต้นด้วยกัน อันนี้ฉัตรทินกรนะคะ ไม้ใบกลมแป้นนะคะ ขออยู่ต้นละ100 บาทนะคะ ฉัตรทินกรค่ะ อันนี้ดาบซามูไรนะคะ เป็นไซส์4นิ้วนะคะ ยังไม่กัดสีนะคะ ตัวนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปต้นละ80 บาท เดี๋ยวจะพาไปชมแม่นะคะ ตัวนี้สวยมาก พอแม่เขาโตก็จะออกแดงเขียวนะคะนี่ค่ะ พามาชมดาบซามูไรนะคะ เขาจะกัดแดงเปิดๆแบบนี้นะคะ ใบยาวมากนะคะ ดาบซามูไร วันนี้มีต้น4นิ้วมาแบ่งนะคะ ใครชอบ ใบทรงนี้นะคะ หรือโทนประมาณนี้ก็สามารถเก็บได้นะคะ ดาบซามูไรค่ะ นี่นะคะ ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้เห็นชัดๆนะคะ ประมาณนี้เลย นะคะ ต้นฝั่งนู้นก็ใช่นะคะ อันนี้จะเป็นม่วงมหาการนะคะ ต้นละ90 บาทนะคะ ม่วงมหาการฟอร์ม4นิ้วนะคะเนี่ยค่ะเรืองพระนารายณ์นะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ พอโตก็จะกัดแบบต้นแม่ที่หนูให้ชมนะคะ เป็นไม้กัดสีนั่นเองนะคะ เรืองพระนารายณ์ต้นละ80 บาทค่ะนี่ค่ะอันนี้มัคควานรังสรรค์นะคะ ตอนนี้ก็จะมีต้นเล็กนะคะที่เป็นกระถาง4นิ้วแบ่ง40 บาทนะคะอันนี้ก็กูเปลันนะคะยักษ์กูเปลันต้นแม่เขานะคะ กำลังออกดอกอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ ยักษ์กูเปลันนะคะตอนนี้มีแบ่ง70แล้วก็อันนี้นางกิรินีเทวีนะคะมีแบ่ง4นิ้ว35 บาทนะคะสำหรับไซส์เล็กนะคะไซส์4นิ้วก็เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะตัวนี้อยู่ในตับนางสงกรานต์นะคะ แล้วก็อันนี้แจ่มมาแต่ไกลเลยนะคะมหาชัยนะคะมหาชัยนี่อันนี้จะมีแต่ไม้หัวแบ่งนะคะตอนนี้อยู่ที่หัวละ200 บาทนะคะสำหรับมหาชัยป้ายสวยๆเลยนะคะ ข้างๆกันจะเป็นบดินเดชานะคะไม้ตัวนี้จะออกโทนส้มๆนะคะ นะคะ อันนี้บันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์ต้นละ60 บาทนะคะสำหรับบันดาลทรัพย์ก็จะเป็นไม้กระดูกนะคะเส้นใบจะชัดค่ะเวลาโตขึ้นอันนี้มีชื่อว่าสามวังนะคะสามวังหายากนะคะหายากกว่าปราสาททองสามวังเอาไปต้นละ100 บาทนะคะสามวังค่ะนี่อันนี้สายพระเนตรนะคะต้นละ100 บาทตอนเด็กก็จะเป็นสีออกเขียวแบบนี้เลยนะคะเป็นไม้กัดสีค่ะแต่โตมากัดแดงนะคะแดงได้ทั้งใบเลยนะคะตัวนี้กัดสวยค่ะทรงใบสวยนะคะก็จะเป็นรูปที่ ถ้ากดเข้าเพิ่มเพื่อนในไลน์ก็จะเจอรูปนี้อยู่หน้าปกนะคะสำหรับสายพระเนตรนี่อันนี้สายพระเนตรค่ะเต็มฟอร์มเป็นแบบนี้เลยนะคะแดงทั้งใบแล้วก็เส้นใบออกขาวๆนะคะสายพระเนตรก็วันนี้มีแบ่งทั้ง4นิ้วแล้วก็6นิ้วนะคะ4นิ้วยังเขียวทั้งใบเลยอยู่ที่100 บาทนะคะเดี๋ยวพาไปดู6นิ้วด้วยนะคะวังทองนะคะวังทองต้นละ100 บาทนะคะวังทองค่ะเส้นใบเริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะคะตัวนี้อันนี้กำแพงแสนนะคะต้นละ35 บาทนะคะสำหรับกำแพงแสนมีอยู่ประมาณ2ต้นนะคะ นี่เลยเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ใครสนใจนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะหลายๆท่านอาจจะได้ยินที่มันมาคู่กันนะคะจะเป็นเมืองใหม่กับบางใหญ่นะคะก็จะเป็นไม้ที่มักจะได้รับการพูดถึงพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวพาไปชมบางใหญ่อีกตัวหนึ่งค่ะนี่ค่ะนางกิรินีเทวีนะคะต้นละ35 บาทต้นไม่เล็กแล้วนะคะใบยาวมาเลยอันนี้อัปเดตไซส์ปีกนางฟ้านะคะปีกนางฟ้าก้านสีสายบัวนะคะถ้ากวนอิมเนี่ยก้านจะออกเขียวเลยนะคะตัวนี้จะเป็นปีกนางฟ้าให้ไปต้นละ50 บาทนะคะเท้ารำไพนะคะไม้ป้ายค่ะต้นละ70 บาทนะคะสำหรับเท้ารำไพ นี่ค่ะป้ายอันนี้จะออกป้ายแบบว่าชมพูชมพูเข้มๆนะคะเบอร์9นะคะเป็น ลูกไม้ รหัสเบอร์9นะคะ กัดแดงสวยมากนะคะนี่กัดเข้มๆเลย อันนี้อยู่ที่70 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกไม้รหัสเบอร์9ค่ะ นี่เจอเทพเทวาต้นนี้มานะคะ มันมุดอยู่ใต้รหัสเบอร์9เมื่อกี้นะคะ สวยมากนะคะ ใครรับต้นนี้นะคะ ขอราคา110 บาทนะคะ ป้ายสวยมาเลยนะคะ เทพเทวาค่ะ ต่อไปไม้เก่านะคะนาคขนดหางนะคะนาคขนดหาง อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ60 บาทนะคะ ใครสายสะสมนะคะนาคขนดหางค่ะ ต้นละ60นะคะ เม็ดก็จะกระจายทั่วใบแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะ ใบกลมนะคะ เรียกทรัพย์ ใครสนใจนะคะ ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะ เรียกทรัพย์จะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยใบกลมๆ แล้วก็เดี๋ยวพอโตขึ้นเส้นใบจะดำๆนะคะเรียกทรัพย์นะคะ ใบกลมนี่สวยมากใบใหญ่ๆนะคะ แล้วแต่ว่าเขาเป็นไม้ฟอร์มไม่สูงค่ะ ไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ อันนี้ลูกไม้ชมพูเปิดนะคะนี่ ให้ไปต้นละ35 บาทนะคะ บอกว่าลูกไม้ชมพู35ก็ได้นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ตับสาวนะคะ สาวเมืองสิงห์ไม้ตัวนี้กัดชมพูนะคะ เดี๋ยวถ้ามีรูปต้นแม่เดี๋ยวหนูแปะให้ชมค่ะ ตัวนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะ สาวเมืองสิงห์ฟอร์ม4 นิ้วนะคะ อันนี้พัทยานะคะ แต่หน้าเขาจะเป็นอันนี้ลูกไม้นะคะ ผสมธาตุบางแก้วใบกลมนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ ตัวนี้ ไก่แก้วมาลายทองนะคะ เริ่มกัดมาแล้วค่ะ ต้นละ120นะคะสำหรับไก่แก้วมาลายทอง อันนี้9ทับนะคะ จะมีด่างมาประมาณนี้นะคะ อันนี้ใครรับนะคะ หนูขออยู่ที่80 บาทนะคะ ตัวนี้9ทับค่ะ ที่เห็นเขียวๆในหญ้านะคะ เดี๋ยวหนูถอนให้นะคะ อันนี้จะเป็นพญาขอมนะคะพญาขอมต้นละ80 บาทนะคะ สีเข้มจนเกือบดำเลยนะคะ เป็นน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลอมดำค่ะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละเดือนพฤศจิกาเอาไปต้นละ100 บาทนะคะ ตัวนี้ นี่อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ รุ่นด่าง60 บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ เพชรเจ็ดสีค่ะ นี่อันนี้ใบไผ่ด่างกันบ้างนะคะ ชื่อว่ากิจเทวราชนะคะ กิจเทวราชนี่ค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ไซส์นี้เอาไป130 บาทนะคะ กิจเทวราชนะคะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะ เศรษฐีสุพรรณจะเป็นหน้าชมพูนะคะ หน้านี้ตะละแม่จันทานะคะตะละแม่จันทาสีชมพูนะคะ ต้นละ40 บาทค่ะตะละแม่จันทานี่ทองประกายแสดนะคะ ทองประกายแสดให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาท เป็นไม้หายากนะคะ สีจะกัดออกส้มๆแดงๆนะคะ ทองประกายแสดค่ะ ท้าวหิรันพนาศูนย์นะคะ ไม้ป้ายแดงเมื่อกี้พาไปชม เท้าวันนี้พาไปชมเท้ามหาพลมาด้วยนะคะอันนี้เท้าหิรันพนาศูนย์นะคะต้นละ100 บาทค่ะเท้าหิรันพนาศูนย์ต่อไปฟ้าสางนะคะฟ้าสางอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะอันนี้บางใหญ่นะคะต้นละ80 บาทค่ะบางใหญ่ก็จะออกสีชมพูชมพูแบบนี้นะคะไก่ฮาวายนะคะต้นละ50 บาทเนี่ยค่ะกำลังเข้มสวยกันเลยนะคะกลุ่มนี้ อันนี้ชมพูพานนะคะชมพูพานเป็นตัวใบหอกใบยาวนะคะแล้วก็ข้างๆอันนี้ก็จะเป็นสยามนนทเขตนะคะสยามนนทเขต โอ้อันนี้กำลังสีแจ่มกันเลยนะคะอันนี้จำได้กันไหมคะตัวนี้มันเริ่มดำกว่าเดิมแล้วนะคะเป็นดำแดงเพชรพระอุมาค่ะอันนี้ก็บวรรัตนโกสินทร์นะคะไม้ใบยาวค่ะตัวนี้ขีดแดงก็จะยาวๆนะคะ อันนี้ก็จะมี4 นิ้วแบ่ง100 บาทด้วยนะคะ เนี่ยค่ะหัวใจมังกรยิ่งแบบว่าได้น้ำฝนนะคะหรือว่ายิ่งแต่เต็มที่เนี่ยยิ่งเงานะคะหัวใจมังกรข้างๆกันก็จะเป็นม่วงมหาการนะคะ อันนี้ขุนสันนะคะขุนสันนี่อันนี้ก็ ในคลิปจะมืดนิดนึงนะคะตรงนี้มันมืดนี่ก็จะมีแบ่งต้นละ100 บาทนะคะขุนสันนี่อันนี้ก็จะเป็น เศรษฐีเงินล้านนะคะเศรษฐีเงินล้านก็จะมีแบ่งนะคะ4 นิ้วจะอยู่ราคา150 บาทนะคะสำหรับเศรษฐีเงินล้านค่ะป้ายนะคะนี่ค่ะกลุ่มนี้สวยมากนะคะอันนี้ใบกำลังจะทิ้งนะคะมันเลยเหลืองๆหน่อยอันนี้คือ นางวิชุดานะคะนางวิชุดาวันนี้ก็มี4 นิ้วมาแบ่งด้วยนะคะต้นละ50 บาทนะคะสำหรับนางวิชุดาค่ะอันนี้แบบว่าเวลาโตขึ้นนะคะเป็นพุ่มเป็นกอดีมากนี่อันนี้แย่งกันออกดอกใหญ่เลยนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ของที่สวนเองนะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะสังเกตทรงใบเขานะคะตรงนี้มันจะบีบๆเข้านะคะเกือบทุกอันเลยนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะใครสนใจนะคะตอนนี้มี4 นิ้วแบ่งนะคะ120 บาทนะคะสำหรับไม้ตัวนี้นะคะในอนาคตก็จะตั้งชื่อค่ะสังเกตดูนะคะมันจะบีบตรงนี้หน่อยหนึ่ง นี่นะคะ พามาชมลูกไม้แล้วก็ไม้เมล็ดนะคะ นี่หลากหลายพันธุ์เลยนี่อันนี้ก็ใช่ค่ะแบบเดียวกับเมื่อกี้นะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ก็วันนี้มีมาแบ่งแล้วนะคะสำหรับอันนี้ผ่าได้จำนวนแล้วค่ะเริ่มกัดตามแม่เขามาแล้วนะคะอันนี้สุดปรารถนานะคะราคา50 บาทค่ะสุดปรารถนาก็จะเป็นไม้กัดเม็ดนะคะพื้นออกเข้มๆนี่สวยมากอันนี้เป็นไม้ใบยาวนะคะยักษ์การุณราชค่ะเอาไปต้นละ80 บาทนะคะขีดแดงนี่คือแบบกัดแจ่มมากนี่อันนี้เท้าจตุรพักษ์นะคะตอนเด็กก็จะเป็นสีนี้เลยต้นละ100 บาทค่ะอันนี้จะเป็นพระนางสุจิตตานะคะให้ไปต้นละ 120นะคะพระนางสุจิตตาเริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะ ชมพูกระดูกดำต้นละ100 บาทนะคะ ทรงใบคล้ายๆหลังเต่าค่ะ ตัวนี้ทรงสวยนะคะ เป็นไม้คู่ฝักกับตัวที่ชมพูกระดูกดำคู่ฝักกับดำกระดูกแดงกระดูกดำนะคะต้นที่ไปประกวดนั่นเองนะคะ พูดสลับกันไปหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนกับบอนสีสวยๆในสวนสานิตเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามสวนสานิตด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะสนใจพันธุ์ไหนโทรหาหนูได้เลย 064-282-4363 นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ